สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับจากไอลอนะครับไอลอครับ สิบโมงหกนาทีครับ กลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตยจัดกิจกรรมวางพวงหรีดที่หน้า กรมศิลปากรจากกรณีที่กรมศิลปากรร้องทุกข์กล่าวโทษ ผู้กลุ่มผู้ชุมนุมฝังหมุดคณะราษฎรที่สอง ที่สนามหลวงแต่ละเลยการดำเนินคดีกับการสูญหายของหมุดคณะราษฎรกับอนุสาวรีย์ปราบกบฏครับ สิบโมงสิบนาทีนะครับเพิ่งทวีต ก็มาดูภาพกันหน่อยครับนี่ฮะ นี่ครับก็ไปวางพวงหรีดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นสองมาตรฐานสองมาตรฐานนี่ฮะมีหลีด กลุ่มประชาคมศิลปากรเพื่อประชาธิปไตย นะครับ ครับผมนี่ฮะเดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวนี้เลย จริงๆเขามีแคมเปญของเขานะครับ แคมเปญของเขาชื่อว่า ฉันมาทวง ของฉันคืนฮะ เขามาทวงของฉันคืนนี่ไงมาแล้วเนี่ยครับ หกนาทีที่แล้วครับ ภาพนี้สวยกว่า ภาพนี้สวยกว่านะครับนักศึกษามหาวิทยาลัยศิลปากรทวงคืนความจริง หมุดคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าและอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญเตรียมยื่นหนังสือ ให้กับกรมศิลปากรเนี่ยครับ นี่ครับก็ สิบโมงสิบสามนาทีนะครับขอบคุณแฟนรายการที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ